สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC ที่เข้ามา ติดตามทางช่องของเรานะครับก็วันนี้วันที่ 21 ตุลาคม 2565 นะครับ ทางแอดก็ได้ ไปหาแนวทาง ครับจากอาจารย์ดังๆนะครับมา เพื่อเป็นแนวทางในการนำเสี่ยงโชควาสนานะครับ ตัวเลขต่างๆที่ ท่านอาจารย์สำนักต่างๆให้มานะครับวันนี้ก็ได้ไปติดตามนะครับ ของ ปู่ 38 นะครับ ก็ได้ตัวเลขมานะครับ ก็จะมาลง ให้ในวันนี้นะครับหลวงปู่ก็ให้ 2 3 4 8 2 7ขออภัยครับ 8 2 3 นะครับ มี 5 มี 6 มี 2 มี 3 นะครับ ก็ที่ตรงกันก็มี2 3นะครับก็2ปู่เน้นให้2นะครับ ส่วนเรียกมา ประกบคู่ก็มีเลข5ครับปู่เน้นให้นะครับ แต่หลัก10นะครับ ปู่ก็ ให้นะครับ7 8 9 2 1 0นะครับ หลักหน่วยปู่ก็ให้4 5 7 0 9 1นะครับวันนี้ท่านผู้ชมที่ชอบตัวไหนก็ไปจับเองก็ได้นะครับ ที่หลวงปู่จับให้นะครับจับคู่ให้3ตัวมีหางเดียวครับ5 3 8 2คู่2ตัวก็มี38นะครับ ส่วน10ล่างนะครับปู่ให้2 7 9นะครับ <coughs> ขออภัยครับ หลวงปู่บอกว่าถ้าไม่มี3ตัวนี้นะครับ ซื้อก็ไม่ถูกนะครับ เพราะนั้นก็ลองคิดพิเคราะห์ดูครับ เป็นความเชื่อส่วนตัว ขอขอบคุณ นะครับปู่38นะครับที่ให้แนวทาง FC มาครับล่างก็จับให้นะครับ25เน้นนะครับ25 <coughs> ขออภัยครับ27นะครับปู่เน้นให้นะครับ ครับ วันนี้เพื่อไม่การเสียเวลาครับมาชมตัวเลข นำโชคจากหลวงปู่38นะครับมา ให้ท่านได้พิจารณาดูนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วน ตัวนะครับ ส่วนบุคคลนะครับ ท่านจะนำไปใช้หรือไม่นะครับ เป็นดุลพินิจของท่านใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางอาจจะเข้าจะหลุดก็ได้นะครับ ดูนะครับหลวงปู่ให้2 3 4 8 2 3นะครับ แล้วก็ประกบก็5 5 4แล้วก็2 3นะครับ ที่ตรงกันก็ ที่เห็นนะครับ2นะครับ แล้วก็ ปู่ชอบนะครับ ก็คือ2กับ5นะครับ มาดูนะครับหลัก10ปู่ให้นะครับ 7 8กับ3 2 1 0นะครับอันนี้ให้หลัก10นะครับ7 8 3 2 1 0นะครับหลักหน่วยนะครับปู่ให้4 5 7 0 9 1นะครับแล้วก็มาจับให้นะครับ3ตัวมีหางเดียวก็คือ538นะครับ2ตัวก็มี38นะครับ10ล่างก็มี3ตัวนะครับ2 7 9นะครับนี่เป็น แล้วก็ เป็นหลัก10นะครับปู่ก็จับให้2 5 2 7หรือท่าน จะนำไปจับเองนะครับอาจจะมี35 37ก็ได้นะครับเพราะนั้นท่านก็ ลอง พิจารณาดูนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนจะไปลงทุนนะครับต้องคิดวิเคราะห์ให้ดีนะครับเพราะเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับก็ขอให้ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนี้เฮงเฮง ปังปังรวยรวย บุญรักษาพระเทวดาคุ้มครองสวัสดีครับ